หลังจากที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หมอลำสุกัญญายอดนภา ศิลปินหมอลำชื่อดังได้ผันตัวเองมาปรับพื้นที่ดินของตนเองประมาณ สิบสอง ไร่ ที่บ้านดงเข่ง ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ทำเป็นฟาร์มเลี้ยงโคนม โดยใช้ชื่อฟาร์มว่าสุกัญญาฟาร์ม โดยหมอลำสุกัญญาได้กล่าวว่าจากพิษโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบกับศิลปินหมอลำหลายคน รวมถึงตนด้วย ตนจึงผันตัวเองมาทำฟาร์มโคนม ในที่ดินที่ได้รับมรดกตกทอดมา โดยได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายของสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคกก่อจำกัด ซึ่งได้หันมาเลี้ยงโคนมเกือบ สาม ปีแล้ว ปัจจุบันมีโคนมที่เลี้ยงไว้จำนวน สามสิบ ตัว และเพื่อเป็นการต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มจากน้ำนมโค ประกอบกับตนก็เคยไปอยู่ต่างประเทศมา และทำพิซซ่ากินบ่อยๆ รวมทั้งได้มีโอกาสศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากนมโคที่วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ในการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมโคก่อจำกัด ตนจึงทำพิซซ่าจำหน่ายร่วมด้วย โดยแป้งพิซซ่าก็ทำเองทั้งหมด และนำน้ำนมโคมาทำเป็นชีส ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญสำหรับทำพิซซ่าให้มีรสชาติอร่อย และก็มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น และถือเป็นเอกลักษณ์ของพิซซ่าหมอลำสุกัญญา โดยในช่วงนี้เพิ่งเริ่มทำการตลาด โดยเน้นขายผ่านทางออนไลน์ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
พิซซ่า ที่ร้านเรานะคะ พิซซ่า อันนี้แป้งเราทำเองค่ะ แป้ง อันนี้แบบแบบแป้งแบบหนานุ่ม แป้งเราทำเอง เราหมักใช้เวลาหมักเป็นเป็นวันค่ะ กว่าจะได้แผ่นนี้ออกมาค่ะ ผสมยีสต์แล้วก็หมักแล้วก็ เอามาอบเป็นแผ่นค่ะ แล้วก็เราก็จะมาแต่งหน้าพิซซ่าของเรานะคะ อันนี้ซอสมะเขือเทศเราต้มเองนะคะ ต้มเองปรุงเองค่ะ เอามะเขือเทศมาต้มมาปรุงเอง ค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ค่ะ ทีนี้เราก็มาแต่ง วันนี้เราจะเราจะแต่งหน้าฮาวายเอียนค่ะ ฮาวายเอียน แล้วก็ใส่แฮมลงไปค่ะ ง่ายๆค่ะ ใส่แฮมลงไปเยอะๆค่ะ ฮาวายเอียน เป็น เป็นหน้าที่ขายดี สั่งเยอะค่ะ ฮาวายเอียน จ้ะ ค่ะ ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ อร่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ เอ่ออันนี้สับปะรดค่ะ สับปะรดต้องเป็นสับปะรดกระป๋องนะคะ ถ้าสับปะรดเรา สดๆมันบางครั้งมันก็เปรี้ยว แต่ของสับปะรดกระป๋องคือเชื่อมมาเรียบร้อย ความอร่อยมัน พอดีกลมกลืนค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่ชีส โรยด้วยชีส
ชีสชีสเห็นว่าชีสทำเอง
ชีสทำเองค่ะชีสทำเอง
จาก จาก
จากนมของเราเองค่ะ เห็นไหม
อ๋อ
ยังหั่นไม่หมดเลยเนี่ย
นม เลี้ยงเอง
<laughs> เฮ็ดเองค่ะ นม
เลี้ยงเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองรีดเองค่ะ มันมันจะไม่มันจะไม่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนตามตลาดนะครับ มันจะไม่ได้โรยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะว่าเป็นชีสเราทำเอง มันจะออกเหนียวเหนียวเหนืบเหนืบนิดนึงเพราะว่าเป็นชีสร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ใส่ชีสไปเลย เยอะๆเลยค่ะ
คือว่าคือว่านมสิบกิโลได้ชีสโลเดียว
ได้ชีสอุ้ยได้ชีสแค่โลเดียวค่ะนมสิบกิโล แต่เราไม่หวงค่ะ ชีสเราทำเอง เอาให้อร่อยไปก่อน
เพราะว่า เพราะนมโคเราโคนมโคนมเราก็เลี้ยงเอง
นมโคเรา เลี้ยงเอง
รีดเอง
รีดเอง เรามีนม
<laughs> เรามีนม
<laughs> และนมเราก็ใหญ่ด้วยเราก็ไม่หวงชีสโอเค
เออ
แล้วก็เราก็โรยด้วยไปไหนอะกโนค่ะ
อันนี้อหย่างนี้ฮะ
Oregano.
ออริกาโน ออริกาโนค่ะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จค่ะ พิซซ่า อันนี้พิซซ่าหน้าฮาวายเอียน จากฟาร์มเราค่ะ
สูตร ฟาร์มชื่อฟาร์ม
สูตรของสุกัญญาฟาร์มค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าอบนะคะ
จากสุกัญญาฟาร์ม
ทีนี้เราจะเข้าอบ ถ้าใครไม่มีเตาอบใหญ่ๆทีนี้เราเราก็เอาเข้าอบนะคะ เข้าอบในตู้อบ
ปกติก็จะตู้อบจะไม่ใช่แบบนี้แต่อันนี้หมายถึงว่าถ้าอยู่ตามบ้าน
ค่ะ ค่ะอันนี้ ถ้าอยู่ตามบ้านเราทำกินได้ค่ะ เราสั่งเราไปทำกินได้ง่ายๆ ตู้อบธรรมดาของเรานี่เองค่ะ ค่ะก็จะอบเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณสิบห้านาทีนะคะ หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ชีสเยิ
อู้ ชีสมันหายไปใส่ชีสมันไหลลง
้มๆโอ้ยมันไหลลงไปพุ่นแล้วมันละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมันปนกัน
ค่ะ มันปนกัน
โอ้สิบ่แซ่บบักคักเด้
ค่ะ แซ่บค่ะบัดนี้เราก็ตักออกมาตัดนะคะ
ครับครับครับ ใส่ใส่แล้วนะตักใส่ลูกลูกมือเฮาลูกมือเฮาอยู่ไส
ค่ะเอาลูกมือลูกมือมาลูกมือ
นี่ลูกมือนี่นี่
เออโอ้ยใส่รายงานต่างดาวเลยเด้
<laughs>
เออ
ต่างดาวเลย
โอ
เออแล้วอยู่ประเทศใดก่อนเจ้า
้
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ติเออเออ
นิวซีแลนด์ครับเห็นว่าเห็นว่ามาอยู่ไทยยี่สิบกว่าปีแล้ว
เจ้าอยู่จักปีแล้ว
ยี่สิบสองปีแล้ว
โอ้
โอ้ยยี่สิบสองปีแล้ว
ยี่สิบสองปีแล้ว
เป็นคนไทยเต็มตัวแล้วอื
เออ
มหมอไทยคล่อง
เว้าไข่คล่อง
ครับนี่
โอเค
เสร็จแล้วก็แซ่บบักคัก
เสร็จแล้วบัดนี้แซ่บบักคักค่ะเฮาก็ตัดตัวบัดนี้ค่ะตัดเป็นแผ่นค่ะ
เฮ็ดจังได๋กินเลยติบัดนี้ อ๋อครับแล้วเลยครับครับเอาเป็นไดนะเป็นไดนะครับไอ้เฮ็ดพิซซ่าเนี่ยฮะ
โอเค อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดพิซซ่านี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับ
พิซซ่านี่เฮ็ดมาโดนแล้วค่ะเฮ็ดกินเองอยู่บ้านค่ะบัดนี้พอแต่เฮามีชีสมีนมของเฮาเองก็เลยมามาเฮ็ดจำหน่ายค่ะเฮ็ดจำหน่าย
ครับ อืม
แปรรูป
ครับ
บัดนี้แป้งเนี่ยที่สำคัญแป้งเนี่ยแป้งเฮาเฮาบ่ได้ซื้อตามตลาดนะคะแป้งเฮา นวดเอง
นวดเองนำ
ค่ะ นวดเองหมักเองค่ะ
เฮ็ดเองเกือบซุอย่างตั่วหนิ
ใช้แม่นค่ะ ใช้เวลาหมักเป็นมื้อค่ะ
ชีสก็เฮ็ดเอง
ชีสเอง แล้วก็หมักแป้ง
อืม
สูตรของเราเองค่ะ
ครับครับ
ค่ะแป้งหนาแป้งกรอบก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ
อืม ตอน ตอนนี้ขายอยู่
ค่ะ
ขายนำ ทาง ทางเพจบ่ครับ รึจั่งใด
ค่ะ ขายทางเพจ
ทางทางเฟซบุ๊ก
ทางเฟซบุ๊กค่ะ แล้วก็ตามร้านอาหาร
อ๋อ
อ่า ฝรั่งขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ที่ส่งค่ะ
แสดง แสดงว่ามี มีลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าไอ้ไอ้ที่ที่
แม่นค่ะ
ที่เพิ่น ที่เพิ่นเอาออร์เดอร์มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็น เป็น เป็นลูกค้าฝรั่ง ลูกค้าเก่า แล้วก็ตามบ้านฝรั่งเพิ่นสั่งมาก็ส่งให้เพิ่นค่ะ
อืม ครับ ครับ ๆ อัน อันที่เห็นนี่เท่าใดครับแผ่นนี่
ค่ะ อ๋อ บ่แพงค่ะ อันนี้ ร้อยห้าสิบเก้า บาทเองค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะถูกค่ะ
อืม ครับ
ขวัญชีสเยิ้ม ๆ เลยค่ะแซ่บ
คิดอย่างเยี่ยมอันบักใหญ่เลยเนาะ เป็นเป็นแผ่นใหญ่
บักใหญ่ค่ะ
ขนาดใหญ่
อิ่มสองสาม คนพู้นล่ะค่ะ
อ๋อครับครับ
<laughs> ราคาถูก ๆราคากันเองค่ะ
สิ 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 สิไปลำต่อบ่ครับบัดนี้ รึสิ รึสิ รึสิเฮ็ด ไอ้ เฮ็ดแนวหมู่นี้ล่ะบัดนี้เลี้ยง
ก็
เลี้ยงวัว
เทิงเทิงเลี้ยงวัวเทิงแปรรูป
แปรรูปผลผลิตนี่แหล้ว
ถ้ามันดีก็ ก็อยากเกษียณอยู่ล่ะค่ะ มันเมื่อยเนาะ <laughs>
พี่น้องอยากฟังลำเป็นใดซั้นน่ะเทื่อเทื่อเพิ่นมายามก็ลำให้เพิ่นนำ
โอ๊ยพี่น้อง รำให้ฟังนำค่ะ ขายไปพร้อมรำให้พร้อม <laughs>
อ๋อ <laughs> เอาจักกลอนแหน่ จักกลอนแหน่
เอ๊ย เอา เอา เอากลอนที่ อั่น กำลังดังใน TikTok เนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ ครับ ครับ เอาจักกลอน จักกลอน
ไสล่ะหมอแคนข้อยอยู่ไสน้อ
ไปลี้ใส่แล้ว เอา เอาได้ดอกโลด
เอาล่ะดีแล้วก็เว้าพื้นลำแล้วก็มีตังลำหมอลำก็ลำเลืองลำเลืองละผู้เครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกิน ดินตาดิกาดินนาดินบ้านละผู้หานตั้งห่านห่านตั้งหากะลำหมูลำก่อนก่อนตั้งก่อนละก่อนเจ้าก่อนข่อยแล้วเด้อไอายคันไปสิปอยก็ดับก่อนดีแล้วก็มีตังมีมีคนละอย่างโอ้ยเอาไปละค่ะ
อา ครับ ๆ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเด้อ
อาขอบคุณครับครับ ๆ
สุกัญญายอดนภาค่ะ
ครับผม
ค่ะ